สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงเฮงพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ เช่นกันนะครับ ทางร้านเราบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับ มารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับผม รายการที่หนึ่งนะฮะ เป็น หลวงพ่อหนูนะฮะ หลวงพ่อหนูอชิโตนะฮะ วัดตโนดหลวงนะฮะ เนื้อทองแดงสองสี่เจ็ดศูนย์นะเก่าๆนะครับพี่นะ เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่ เนี่ย หลวงพ่อหนูอชิโตเก่าๆสวยๆเลยนะพี่ นี่หน้าตาคมๆเลยหูยันยาเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะ เดิมๆสวยๆนะนี่ ดูด้านหลังนะพี่นะ เป็นเนื้อทองแดงนะฮะ หลวงพ่อหนูอาชิโตระวัดตโนด วัดตโนดสองสี่เจ็ดศูนย์นะเก่าๆนะผมขอห้าร้อยบาทนะพี่นะ ห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะ วัดป่าอุดมสมพรนะ นี่น่าจะเป็นบล็อกงามเอกนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยนะดูเส้นผมพี่ เส้นผมคมชัดเลยนะพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะ พระอาจารย์ฟั่นอาจาโร เก่าๆสวยๆดูขอบตัดนะ ขอบตัดนี่ เดิมๆเลยพี่นี่ สวยๆเดิมๆเลยนะ นี่ฮะ อุดมสมพรนะ อุดมสมพรเก่าๆสวยๆเลย เนื้อทองแดงนะพี่นะ สวยๆเดิมๆมีขีดอยู่ที่ฮะเนี่ยเห็นไหมพี่ นี่มีขีดโผล่มาใต้ ที่ฐานนะ เก่าๆสวยๆเลยนะนี่พี่ พระอาจารย์ฟั่น อาจาโร วัดป่าอุดมสมพรนะ เก่าๆสวยๆเลยผมขอห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหลังพระพุทธนะสองสี่เก้าหกกะไหลทองฮะทองแดงกะไหลทองสวยๆเลยพี่ดู ดูขีดที่หูนะ หูซ้ายหูขวานะพี่นะ ที่คางนะพี่นะนี่ซ้ายขวาเลยเส้น ขีดขีดสวยๆเลยนะพี่นะชัดๆเห็นไหมพี่ ซ้ายขวาเลยนะ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยขอบตัดชัดๆเลยนะพี่ หลังยันพระพุทธสวยๆเลยพี่ดูเนื้อ เหรียญหูในตัวสวยๆเลยนะ เก่าๆเดิมๆเลยนะฮะนี่ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหลังพระพุทธผมขอห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญแปดรอบหลวงพ่อทิมวัดระหารไร่นะฮะ ปีหนึ่งแปดนะบล็อกแขนหลุมนะพี่นะ เห็นที่แขนด้านขวาพี่นี่ตรงข้อศอก สวยๆเลยนะเป็นหลุมๆเลยนะพี่นะเห็นไหม อันนี้เป็นตัวทอนะมีตัวทออยู่ตรงสังกติมีทอโค้ด ต่อโค้ดอยู่ที่สังกติใหญ่เลยนะพี่นี่ เก่าๆสวยๆเนื้อกะไหลทองนะเนื้อกะไหลทองไว้เม็ด เม็ดผดเม็ดขี้กากขึ้นนะพี่นะเห็นไหมชัดๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะนี่ ขอบตัดคมๆเลยพี่ขอบตัดคมๆเลยนี่ วัดระหารไร่ปีหนึ่งแปดยันสวยๆเลย เห็นไหมมีเส้นเนื้อเกินนะเส้นเกินขึ้นเห็นไหมนะ หูห่วงปิ้นๆเลยนะหูห่วงปิ้นๆนะขอบเดิมๆสวยๆเลยนะพี่ เก่าๆเดิมๆสวยๆนะนี่ ขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทไปเรียง ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะสองสี่ เจ็ดแปด สวยๆเลยหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงสองสี่เจ็ดแปด เนื้อเก่าๆหูปิ้งปิ้นๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆนะหลวงพ่อไปนะ วัดกำแพงสวยๆเดิมๆเลยนะผมขอ ห้าร้อยบาทแล้วต่อมาเป็นหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคสองสี่เจ็ดเจ็ดยันไม่จรดเนื้อทองแดงกาไหลทอง สวยๆเดิมๆเลยพี่ สวยๆเก่าๆเดิมๆแล้วนะหูเชื่อมมุงเชื่อมนะนี่นะ หน้าตาคมๆเลยขอบกระบอกนะพี่นะหลังยันสวยๆเลยพี่ดูดิ นี่ยันไม่จรดนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ อ่าหลวงพ่อพุ่มวัด บางโคผมขอห้าร้อยบาทพี่ต่อมาเป็นเหรียญชินราชนะเหรียญชินราชหลังนเรศวรปีหนึ่งห้าวัดพระศรีนะพี่นะ นี่เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะเห็นชอช้างไหมตรงหะชอช้างมีเส้นนะพี่นะ นี่เห็นไหมพี่มีเส้นอยู่ เก่าๆสวยๆเลยดูหูนี่ ดูทะลุขอบขึ้นไปเลยนะพี่นะทะลุขอบขึ้นไปเลยนะ ซุ้มกระจังทะลุขอบขึ้นไปเลย เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะนี่ เอ้ยขอบตัดคมๆขอบตัดชัดๆนี่ คมๆเลยนะพี่นะนี่ นี่พระนเรศวรดังน้ำซิโนทก เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยพี่ดู สวยๆเดิมๆเลย ขอบตัดคมๆนะฮะชินราชหลังพระนเรศวรนะชินราชหลังพระนเรศวรผมขอ ห้าร้อยบาทนะต่อมาเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่นะสองสี่หกเจ็ดนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเนื้อทองแดงนะพี่นะนี่ทองแดงติดกับอะไหล่ทองนะ สวยๆเดิมๆนะคมชัดเลยนี่ดูหน้าตาหลวงพ่อนะ ดูเส้นนะฮะลวดลายนะฮะนี่ชัดๆคมๆเลย สวยๆเดิมๆเลยนะดูขอบตัดพี่ ขอบตัดนี่เดิมๆเลยพี่อย่างยันสี่นะพี่นะ สองสี่หกเจ็ดนะพี่นี่ดู เก่าๆสวยๆหูในตัวนะฮะ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ หลวงปู่เอี่ยม วัดหนังนะพี่นะ ผมขอหกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐสองห้าศูนย์สามนะ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยพี่ นี่ฮะ นี่หลวงพ่อแดง อายุแปดสิบสองปีนะฮะในทองแดงลมดำนะเป็นเหรียญลมดำ สวยๆนะสระอูนี่ชนขอบเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยเลยขอบตัด ขอบตัดคมๆเลยพี่ ขออภัยนะ นี่มีเส้นขนแมวขึ้นนะอันนี้เป็นเหรียญรุ่นสองนะพี่นะเป็นเหรียญรุ่นสองหลวงพ่อแดงนะ วัดเขาบันไดอิฐจะมีเส้นขนแมวเห็นไหมฮะสามเส้นชัดๆเลย สามสี่เส้นนะเส้นชัดๆจะมีสองเส้นเลยนะพี่เห็นไหม นี่สามสี่เส้นนะเป็นเส้นขนแมวนะเป็นเหรียญรุ่นสองนะ วัดเขาบันไดอิฐนะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเหรียญรุ่นสองนะเป็นเหรียญลมดำนะพี่นะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็น เหรียญหลวงพ่อโสธรนะวัดโสธรวรารามเสมาหลวงพ่อโสธรนะกระไหลทอง สองสี่หกศูนย์นะฮะนี่สวยๆเดิมๆเลยพี่หูยันยานเลยนะ คมชัดหมดเลยเห็นไหม สวยๆเก่าๆเลยไม่เส้นขีดเส้นเกินเห็นไหมพี่มี ดูให้ชัดๆนะตำหนิดูมีหลายที่เลยนะพี่นะนี่ ดูพศนะพี่นะนี่ เลขสองเลขสี่เลขหกหางเคิงกันเลยเคิมกันเลยพี่ดูขอบตัดคมๆเลยพี่นี่ขอบตัดเห็นไหม ชัดๆเดิมๆเลยดูยันนะพี่นะนี่ยันสวยๆเลยเลย เก่าๆเดิมๆนะฮะ เป็นเหรียญกะไหล่ทองสวยๆเลยนะผมขอห้าร้อยบาทโทห้าร้อยบาทเลย ต่อมาเป็นพระกิ่งปวเรศนะฮะพระกิ่งปวเรศสวยๆเก่าๆเลยนะ นี่ สวยๆเก่าๆเดิมๆนะนะพระกิ่งปวเรศไม่ทราบวัดที่มาที่แน่นอนนะ เป็นวัดสุทัศน์หรือเปล่านะ เก่าๆสวยๆเลยนะนี่ยัน พระกิ่งปวเรศเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ สวยๆเดิมๆเลย อันนี้ไม่ทราบที่มาที่แน่นอนนะพี่ดูเป็นวัดไหนกันบ้างพี่ ดูเป็นวัดไหนกันนะอันนี้อ่าไม่ทราบที่มาผมขอสี่ร้อยบาทพอพี่ สี่ร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อนอนะฮะหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือนะรุ่นแรกสองสี่เก้าหก เก่าๆสวยๆเลยนี่ สระอูในชนขอบเลยนะพระครูนะฮะนี่ สวยๆดูดูดูขีดที่หัวเข่านะพี่นะขีดที่หัวเข่ามาทะลุ ทะลุซุ้มมาโดนไข่ปลาเลยนะพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่หลวงพ่อนอ นี่มีเส้นซ้อนขึ้นไปเห็นไหมพี่ อ่าชัดไหมพี่เก่าๆสวยๆเลยนะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นี่นี่ หน้าตาหลวงพ่อคมชัดเลยนะพี่นะ ขอบตัดคมๆสวยๆเลย นี่ดูยันนะพี่นะนี่เป็นเส้นวิ่งขึ้นสวยๆเลยนะพี่นี่เส้นเต็มเหรียญเลยนะพี่นะ นี่เส้นวิ่งเต็มเหรียญเลยเก่าๆเลย ได้สวยเลยหลวงพ่อนอนะครับวัดกลางท่าเรือนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญ เหรียญใบขี้เหล็กนะฮะเหรียญใบขี้เหล็ก เหรียญใบขี้เหล็กนะฮะหลวงปู่แพ้ววัดกำแพงแสนนะสองห้าสี่เจ็ดเก่าๆสวยๆเลยนะนี่นะ อันนี้เป็นเหรียญเนื้ออะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นเนื้อทองเหลืองเลยนะพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นี่ตีโค้ดพอพึ่งนะ สวยๆเดิมๆเลยนะไหนดูเส้นผมดูตาแล้วคมชัดเลยหู อันนี้เป็นเนื้อนี่นะดูขอบตัดนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ สวยๆเดิมๆเลยพี่ดู ดูนะเก่าๆเลยนะพี่นะนี่ สวยๆเดิมๆเลยนะผมก็ไม่แน่ใจนะพี่นะว่าเนื้ออะไรกันแน่นี่ สวยๆเดิมๆนะผมขอ ห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินนะฮะขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ ขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่เนี่ย เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานขอบตัดคมๆเลยนะ นี่ขวัญถุงเหรียญขวัญถุงเก่าๆสวยๆเลย เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะเลยผมขอสี่ร้อยบาทพอพี่สี่ร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะ พระวัดสุทัศน์ บล็อกไม่มีเข็มนะพี่นะ บล็อกไม่มีเข็มนะพี่นี่ เก่าๆสวยๆเลยนะฮะพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษ พระยี่สิบห้าศตวรรษนะ เนื้อคล้ายๆ ตะกั่วเลยไหม เนื้อโลหะเลยนะตะกั่วนี่ สวยๆเดิมๆหมดเลยนะพี่นะนี่สวยๆเก่าๆเลยนะเป็นบล็อกไม่มีเข็มนะพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะ ดูหน้าดูตานะพี่นะเก่าคมๆสวยๆเลยนะ พระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะผมขอ ห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ เก่าๆสวยๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่ ดูเส้นจีวรนะฮะเส้นจีวรนี่คมชัดเลยนะ สนิมขึ้นเลยนะพี่นะนี่ หัวที่ศีรษะมีรอยแตกเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะรอยตัดช่อรอยตะไบนะพี่นะนี่ชัดๆเลยนะพี่ เก่าๆสวยๆเลยนี่ดูนะ อ่าเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญ หลวงปู่ศรี หลวงปู่ศรีนะฮะ วัดเขาถ้ำบุญนาคปีหนึ่งสี่นะเก่าๆสวยๆเลยนี่พี่ดู อายุหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปีนะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปีเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยพี่ อ่าเส้นคอคมชัดเลยนะพี่นะดูขอบตัดคมๆเลยขอบตัดนี่สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูดิ อ่าหลังยันสามแล้วดิดูยันใบพัด เก่าๆสวยๆเลยหูในตัวนะเป็นเหรียญเท่าเหรียญบาทนะ เหรียญบาทเล็กนะพี่เนาะสวยๆเดิมๆเลยนะ นี่เป็นเหรียญคล้ายๆเหรียญเม็ดกระดุมนะพี่นะนี่สวยๆเดิมๆเลยนะ หลวงพ่อศรี วัดเขาถ้ำบุญนาคนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาพระเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะหลวงพ่อวัด หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะพิมพ์แหวกม่านหลังหนังสือนะ ปีสองสี่หกศูนย์ทองแดงกะไหลทองแล้วฮะนี่ สวยๆเดิมๆนะพี่หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่นะเก่าๆสวยๆนะพี่เนี่ยนะทองแดง ติดกาไหลทองโบราณแล้วพี่นะนี่ขอบกระบอกพี่ ขอบกระบอกนะนี่หลังตัวหนังสือนะฮะ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่เก่าๆเดิมๆนะแหวกม่าน ขอบกระบอกสวยๆหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะ สวยๆเก่าๆเลยนะพี่นะนี่พ่อวัดบ้านแหลมสวยๆเก่าๆเลย ขอห้าร้อยบาทนะพี่นะห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อออด หลวงพ่อออดวัดบ้านช้างปีหนึ่งห้านะเสมาหลวงพ่อออดวัดบ้านช้าง เก่าๆสวยๆดูหน้าตาหลวงพ่อแล้วคมชัดเลยพี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะนี่ดูเส้นหน้าผากเส้นย่นที่คิ้วนะพี่นะนี่ คมชัดเลยพี่ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงขอบตัดคมๆเลยนะขอบตัดคมๆชัดหลังยันใบพัดนะพี่ สวยๆเลยนะเป็นหูในตัวนะเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ดูด้านข้างอีกข้างนึงนะครับ สวยๆเดิมๆนะหลวงพ่อออดนะผมขอห้าร้อยบาทเนาะห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญเม็ดแตงนะพี่นะ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมนะ วัดช้างให้ น่าจะปีศูนย์แปดเนื้ออาปาก้า เก่าๆสวยๆดูเส้นหน้าผากนะคมชัดเลยนะสามเส้นโด่งๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆหน้าตาหูตานะจมูกโด่งๆเลยนะพี่ดูขอบตัดนะพี่ ขอบตัดคมๆเลยนะขอบตัดคมๆเดิมๆเลยหลังหลวงปู่ทิมหน้าตาชัดๆเลยเลยหูห่วงปิ้นๆกันเลยทีเดียวหูห่วงปิ้นๆกันเลยทีเดียว หูปิ้นๆกันเลยทีเดียวนะนี่เป็นเนื้ออัปปาก้าเก่าๆสวยๆแล้วผมก็ สี่ร้อยบาทพี่สี่ร้อยบาทเนาะต่อมาเป็น ชินราชเสมา ชินราชเป็นชินราชใบเสมานะพิมพ์ใหญ่ฐานสูงวัดพระศรีนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยเนื้อนี่ เนื้อฉ่ำๆเลยเป็นเนื้อเหมือนเนื้อสำริดเลยนะพี่นะ เหมือนเนื้อสำริดเลยฉ่ำๆนะฮะนี่เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ ชินราชพิมพ์ฐานสูงนะฮะใบเสมาพิมพ์ฐานสูงสวยๆนะ เป็นเหรียญกดกับหลังผ้านะผืนผ้านะเนี่ยด้านหลังเป็นหลังผ้านะพี่นะ พระโบราณนะเนาะเขาจะกดกับผ้าเนาะเทลงมาแล้วก็กด ครับกดกับผ้าสวยๆเลยนะนี่ ชินราชใบเสมา พิมพ์ใหญ่ฐานสูงนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญตลก เหรียญตลกหลวงปู่บุญมีวัดเขาสมอคอนปีสองศูนย์เนื้อทองแดงเก่าๆสวยๆ อ่าดูตัวหนังสือนะพี่นะจะเป็นรอยกระสวยเลยนะพี่นะ นะรอย เก่าๆสวยๆดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดมากดูเส้นหน้าผากดูคิ้ว โอ้โหดูเม็ดตานะพี่ดูจมูกนี่โด่งมากเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยนะนี่เนื้อทองแดงสวยๆเดิมๆเลยพี่ เนื้อทองแดงสวยๆเลย ดูขอบตัดนะพี่นะนี่ ขอบตัดนี่แบบปัดเดิมๆเลยนะนี่ ขอบตัดเดิมๆสวยๆเลยนะวัดเขาสมอคอนนะมีเม็ดผดขึ้นนะเต็มเลยนะพี่นะ หลายจุดเลยนะนี่ ดูนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยนะเนี่ยดูเม็ดผดพี่ สวยๆเดิมๆเลยขอบตัดคมๆกันเลยนะพี่นะเหรียญตลกหลวงปู่บุญมีนะฮะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นรูปหล่อนะฮะรูปหล่อ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะเก่าๆสวยๆเลยพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเนื้ออัปปาก้าหูกลางๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นี่สวยๆเก่าๆเดิมๆเลยดูหูเลย หูกลางๆกันเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลย เก่าๆเลยนะพี่นะ เฮ้ยใต้ฐานมีรอยจานนะพี่เห็นไหม ชัดไหมพี่ นี่นี่นี่สวยๆเลยนะพี่นะนี่ เฮ้ยเหมือนจะมีเลขด้วย นี่เก่าๆสวยๆเลย หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะผมขอห้าร้อยบาทนะพี่นะต่อมาเป็นหลวงพ่อทองสุขนะฮะ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงสองสี่เก้าสอง เก่าๆสวยๆเลยพี่ดูหน้าตาคมชัดเลยนะ หน้าตาคมชัดเลยดูชัดๆสวยๆเดิมๆดูพื้นผิวนะเรียบๆเลยจมูกโด่งๆดูในตาพี่ อ่า ดูใต้ปากนะพี่นะนี่มี สวยๆเดิมๆกันเลยนะเป็นหูในตัวนะพี่เหรียญเนื้อทองแดงนะขอบตัดคมๆเลยเนี่ยดู ขอบตัดเก่าๆเดิมๆเลยนะวัดตโนดหลวงสองสี่เก้าสองสวยๆเลย สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ นี่ลองชมฝั่งนี้นะฮะนี่ชมขอตัดฝั่งนี้นะนี่ ชัดเลยนะหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเขมโกนะ หลวงพ่อเกษมเขมโกหลังหนูปีสามสองนะพี่นะ เนื้อกะไหลทองสวยๆเลยแล้วบนคำว่าโชคดีนี่เป็นลายนะพี่นะ เป็นลายสวยๆเลยนี่เข็มมะโกมีจุดสามสี่จุดนะพี่นะเห็นไหม ถึงดอเด็กเลยเก่าๆสวยๆนะขอบ นี่ขอบตัดคมๆกันเลยดูหลังหนูปีสามสองดูหนวดชัดๆนี่เก่าๆสวยๆนะ วิสาขบูชาไตรลักษณ์นะพี่นะนี่มีจุดตรงนี้ สองสามจุดนะพี่นะไม่เห็นไหมเห็นเม็ดผดนะพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ เหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวันนะสองสี่สามสี่นะพี่นะเนื้อทองแดงนะ เก่าๆสวยๆเลยดูพี่ดูแบบนี้นะเส้นขีดตั้งแต่ยันด้านล่างขึ้นไปถึงยันด้านบนเลยนะ นี่เก่าๆสวยๆหน้าตาคมชัดเส้นหน้าผากสี่เส้นคมๆเลยพี่ ดูหน้าตาหลวงพ่อจมูกคมชัดในตาโตๆเลย สวยๆเดิมๆเลยนะมีเม็ดผดนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆเลย ขอบตัดคมๆชัดๆเลยนะพี่นะนี่ สองสี่สามสี่เก่าๆเดิมๆมีปิดตาอยู่นะ ปิดตาหูห่วงปิ้นๆเลยนะนี่ หาที่ระลึกในงานกฐินวัดปากทะเลเพชรนะสวยๆแล้วรับผลภูตวี มีสุข สวยเดิมๆนะนี่หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะผมขอห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามปีศูนย์สี่นะฮะ หลังยันมงกุฎพระเจ้านะพี่นะ หลังยันมงกุฎพระเจ้า สวยๆเลยพี่ดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดนะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่เนาะ สวยๆเดิมๆนะนี่มีเนื้อเกินนะพี่นะนี่ทำนี่คือสระโอเลย สวยๆเลยนะ วัดโคสิตารามนะหูห่วงนะดูหูห่วงนะ ดูหูนะพี่นะคอดคอดเลยนะพี่นะนี่สวยๆเดิมๆเลยเป็นเนื้อทองฝาบาทนะพี่นะ ดูขอบตัดนะพี่ สวยๆเดิมๆเลย ยันนะพี่นะนี่ยันนี่คมชัดเลยนะพี่ คมชัดเลยนะพี่ดู ยันนี่คมชัดกันเลยทีเดียว ขออภัยนะนี่โอ้ยมือลื่น สวยๆเดิมๆเลยเนี่ย ขอบตัดคมๆและเหรียญหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะผมขอห้าร้อยบาทนะต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อรอด หลวงพ่อรอดวัดคลองเขื่อนนะสองสี่แปดสองนะในทองแดง สวยๆเดิมๆดูหน้าตาหลวงพ่อโหคมชัดมากเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยพี่เดี๋ยวอุปอุปชารอดสระอุเลยทะลุขอบเลยนะพี่นะ ทะลุขอบเลยนะฮะอยู่บนขอบเลย สวยๆเดิมๆนะมีเม็ดตรงนี้อีกเม็ดหนึ่งนะพี่นะเม็ด ข้างขอบแล้วพี่นะ นี่ หน้าตาคมชัดดูดูเส้นผมนะเส้น จอเส้นเข่ามาเนี่ยโหชัดมากเลยเส้นหน้าผากนะพี่ จะมีเส้นหน้าผากนะนี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะขอบตัดคมๆนะฮะหลังยันดู สวยๆเก่าๆอุ้ยมือลื่นอย่างเงี้ยสวยๆเก่าๆแล้วพี่ ขอบตัดดูแล้วพี่นะนี่ สวยๆเดิมหลวงพ่อรอดนะฮะหลวงพ่อรอดวัดคลองเขื่อนนะขอห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญร้อยปีหลวงพ่อมั่นภูริทัตโตสองสี่หนึ่งสี่ถึงสองห้าหนึ่งสี่เนื้อกะไหลทองสวยๆเดิมๆเลยเนื้อกะไหลทองนะ สวยๆเดิมๆเลยพี่มีขีดอยู่ที่สังกติด้านล่างนะพี่นะ ปลายสังกตินะพี่นะเก่าๆสวยๆเลยนะนี่แล้วก็มีขีดอยู่ตรงตอเต่าใต้ตอเต่าแล้วพี่ ใต้ภูริทัศน์ นอหนูก็มีนะพี่นะ ภูนี่เป็นจุดสองจุดนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลย ดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดมากเลยนะพี่นะ ดูหูดูตานะหูสวยเลย ดูขอบตัดนะพี่นะตั้งแต่ด้านบนลงมานะฮะนี่แสงอาจจะสะท้อนหน่อย เก่าๆสวยๆแล้วพี่นะนี่ นี่ด้านหลังมีบาท นี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลย หูในตัวกระไหลทองสวยๆเลยนะ เหรียญร้อยร้อยปีพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตทั้งขอห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญปิดตาพังพระการวัดท่าแพ ปีสามสองและปิดตาพังพระการ นี่ฮะในตาพังพระการเหรียญลมดำนะพี่นะนี่ ของดีเลยนะพี่นะนี่นะสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆนะปิดตาวัดท่าแพ นี่ สวยๆเก่าๆเลยนะนี่ ปิดตาพังพระการหลังพระราหูแปดตน สวยๆเดิมๆนะฮะนี่ เก่าๆเดิมๆกันเลยดูขอบ ขอบตัดคมๆเลยนะ ปิดตาพังพระการเลยสวยๆเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆเดิมๆนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทนะพี่นะ ดูให้ชอบก่อนนะพี่ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจถ้าดูถูกใจโทรมาปิด กับเราได้เลยนะฮะ ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะพี่นะเบอร์ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ครับผม หรือทักมาดูรูปเพิ่มเติมได้นะถ้ายังไม่มั่นใจนะศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์เช่นกันนะครับ ทางร้านเราบริการเก็บเงินปลายทางนะฮะส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะพี่นะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงด้วยนะครับวันนี้ร้านเฮงลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ